ครับก็สวัสดีครับผมฟันธงคอนเฟิร์มจากไทยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเอ่อวันนี้ก็เป็นวันที่ ตรงวันที่สิบแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็เวลาประเทศไทยก็ตีสามนะครับแต่ว่า เมื่อสัก ประมาณสี่ทุ่ม ของวันที่เก้าธันวานะครับเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศลาวนะฮะ ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะตามเวลาในประเทศไทยก็มาตอนนั้นตรงกับเวลาสี่ทุ่มห้าสิบหกนาทีนะ ต่อมานี่ก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดห้า นะฮะ ที่หมู่เกาะโซโลมอนในเวลาตีสองสิบนาทีนะฮะแล้วก็ ก็มีรายงานมาว่าเกิด ต่อมาเวลาตีสองสิบนาทีก็มีบอกว่ามีรายงาน aftershock นะฮะ ขนาด หกจุดห้า หกจุดห้า ที่หมู่เกาะโซโลมอนนะแต่ว่า ในเวลาตีสองจุดสามสามเนี่ยก็มีการปรับขนาด aftershock จากหมู่เกาะโซโลมอนเป็นจากหกอ่า เป็น หกจุดห้า นี่ก็คือเป็นการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหม่นะไม่ใช่เป็นการ aftershock นะ ก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง เฝ้าติดตามนะครับเป็น เป็นเหตุการณ์นะครับ ก็จะขณะที่เราฟังรายการของพวกคนเสื้อแดงอยู่ที่ ออนไลน์มาจาก เวียดนามมั่งก็หรือลาวมั่งก็ดีนะฮะ ก็ ก็กรณีนี้ก็เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เกิด ภัยพิบัติ ต่างๆนะคือคน ก็ต้องอยู่ในระหว่างที่ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ นะฮะ ก็ข่าวสุดท้ายนะก่อนนอนคืนนี้ก็มีธกสก็เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีรายได้น้อยภายในวันที่สิบสองธันวาคมนะฮะโดย โดยเริ่มโอนโอนเงินตั้งแต่คืนวันนี้นะฮะคือคือวันวันที่วันที่เก้านะฮะและสามารถเบิกเงินในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สิบนะฮะ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนคนจนนะครับ ก็ ก็มารายงานทุกช่วงสั้นๆนะครับผมฟันธงคอนเฟิร์มจากไทยนะครับ เมื่อดวงใจมีรัง ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อทางเราก็รัง จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักก็จริงแน่ใจก็วอน ก่อนที่ใจ ร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า หวนหา โอ้ใจ นะเออใจละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัง มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอเฝ้า หวนหา โอ้ใจ นะเออ ใจละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัง มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิ รันดร์